สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับช่อง YouTube THA internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศ ความเคลื่อนไหวหลังจากที่จีนนั้นได้ออกกฎหมายเนี่ยนะครับให้หน่วยงานป้องกันชายฝั่งของตัวเองสามารถที่จะใช้อาวุธกับบรรดาเรือต่างชาติที่รุกล้ำเข้ามาบริเวณน่านน้ำ ที่ตัวเองนั้นครอบครองสิทธิ์หรือว่าอ้างกรรมสิทธิ์เนี่ยนะครับผมเองเคยบอกคุณผู้ชมว่าให้จับตามองโดยเฉพาะพื้นที่ทะเลจีนใต้นั้นเป็นพื้นที่ น่าห่วงนะครับอาจจะนำพาไปสู่เรื่องของสถานการณ์ การเผชิญหน้ากันระหว่างทางด้านจีนและก็กับผู้ที่ เห็นต่างกับจีนไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาหรือว่าบรรดาพันธมิตรของสหรัฐไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่น ออสเตรเลีย หรือว่าทางด้านอินเดียก็ตามเนี่ยนะครับ ล่าสุดครับสื่อของต่างประเทศนั้นรายงานข่าวครับเมื่อวันอาทิตย์ที่ 24 มกราคม 2564 กองทัพจีนได้ส่งเครื่องบินรบ 13 ลำซึ่งรวมถึงเครื่องบินทิ้งระเบิดอีก 8 ลำบินเข้าเขตแสดงตนเพื่อการป้องกันภัยทางอากาศของไต้หวันนะครับขณะรัฐบาลสหรัฐเรียกร้องจีนนั้นเลิกกดดันไต้หวันเสียที นอกจากนั้นเนี่ยนะครับในขณะที่ทางด้านสหรัฐเองก็ได้ส่งเรือบรรทุกเครื่องบินมายังพื้นที่ทะเลจีนใต้เพื่อแสดงเสรีภาพแห่งการเดินเรือนะครับ เรื่องราวดังกล่าวนั้นเนี่ยนะครับถูกเปิดเผยจากคำแถลงของกระทรวงกลาโหมไต้หวันว่ามีเครื่องบินรบของจีน 13 ลำซึ่งรวมถึงเครื่องบินทิ้งระเบิด H-6K ที่สามารถบรรทุกหัวรบนิวเคลียร์อีก 8 ลำและเครื่องบินขับไล่ J-16 อีก 4 ลำบินเข้ามาในเขตแสดงตนเพื่อการป้องกันภัยทางอากาศทางตะวันตกเฉียงใต้ของไต้หวัน เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมากองทัพอากาศไต้หวันได้แจ้งเตือนไปยังเครื่องบินรบของจีนและวางกำลังมิสไซล์หลายลูกเพื่อเข้าตรวจการรุกล้ำในเหตุการณ์ครั้งนี้ ช่วงหลายเดือนมานี้เนี่ยก็จีนอ้างว่าไต้หวันเป็นดินแดนของตนเองเนี่ยครับคุณผู้ชมส่งเครื่องบินเหนือทะเลระหว่างตอนใต้ของไต้หวันกับหมู่เกาะปราตาสที่ไต้หวันควบคุมในทะเลจีนใต้แทบจะเป็นรายวันแต่โดยทั่วไปมักจะเป็นเครื่องบินของเครื่องบินตรวจการแค่ 1-2 ลำเท่านั้นแต่ว่าการส่งเครื่องบินจำนวนมากนี้ถือเป็นภารกิจที่ผิดปกติ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยนะครับแผนที่ที่กระทรวงกลาโหมไต้หวันนำมาแสดงชนิดของเครื่องบินรบในภารกิจของจีนครั้งนี้รวมถึงเครื่องบินต่อต้านเรือดำน้ำ Y8 อีกลำ Y8 เนี่ยนะครับอีกหนึ่งลำที่บินเหนือน่านน้ำเดียวกันกับภารกิจที่ผ่านมาในขณะที่เครื่องบินลำอื่นที่เหลือบินใกล้กับหมู่เกาะปราตาสซึ่งอยู่ห่างจากเกาะไต้หวันเป็นที่เป็นแผ่นดินใหญ่เนี่ยนะครับ ในขณะที่ทางด้านเน็ตไพรส์โฆษกกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐเรียกร้องให้จีนยุติการกดดันไต้หวันทั้งทางทหารทางการทูตแล้วก็เศรษฐกิจแล้วหันมาเจรจามีความหมายกับตัวแทนที่มาจากการเลือกตั้งตามระบอบประชาธิปไตยของไต้หวันเขาย้ำด้วยว่าพันธสัญญาของสหรัฐที่มีต่อไต้หวันนั้นยังแข็งแกร่งและสหรัฐก็ยังมุ่งมั่นที่จะกระชับความสัมพันธ์กับไต้หวันต่อไป ในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับในวันเดียวกันเลยครับทางด้านกองทัพสหรัฐก็ได้ส่งกองเรือบรรทุกเครื่องบิน USS Theodore Roosevelt เข้ายังพื้นที่ทะเลจีนใต้โดยอ้างว่าเป็นการปฏิบัติภารกิจตามปกติเพื่อส่งเสริมเสรีภาพทางทะเลและสร้างความเป็นหุ้นส่วนที่สนับสนุนความมั่นคงทางทะเล ซึ่งเป็นคำแถลงของกองบัญชาการอินโดแปซิฟิกของสหรัฐเนี่ยนะครับบอกว่าได้ส่งกลุ่มเรือโจมตีเข้าสู่ทะเลจีนใต้เมื่อวันเสาร์ซึ่งเป็นเวลาเดียวกันกับที่จีนนั้นส่งเครื่องบินหลายลำรุกล้ำเขตแสดงตนเองเพื่อป้องกันภัยทางอากาศของไต้หวันบริเวณหมู่เกาะปราตัส กองทัพสหรัฐเนี่ยนะครับก็บอกว่ากลุ่มเรือโจมตีของเรือบรรทุกเครื่องบิน USS Theodore Roosevelt นั้นมีเรือติดตามหลายลำได้แก่เรือลาดตระเวนติดมิสไซล์ลำนำวิถีชั้นติคอนเดโรกา USS Bunker Hill และเรือพิฆาตติดมิสไซล์นำวิถีชั้นอาริเบิร์ก USS Russell และ USS John Finn นะครับนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจน่าจับตามองของสองฝากฝั่งนะครับกับการเคลื่อนไหวของกองทัพหลังจากที่จีนเองนั้นได้มีการออกประกาศเนี่ยนะครับเรื่องของข้อกฎหมายห้าม เรือต่างชาตินั้นรุกล้ำพื้นที่ก็ต้องดูนะครับยังย้ำว่าต้องเฝ้าติดตามสถานการณ์ดังกล่าวเนี่ยอย่างใกล้ชิดครับ